ตอนนี้เราก็จะนั่งรถเมล์จากชินจูกุไปที่ Aoyama นะคะ ก็เดี๋ยวลองสอบถามก่อนว่าเขาจะไปลงตรงนั้นไหมนะ ใครก็ชอบนั่งรถเมล์นะคะ เพราะว่ามันได้เห็นเมืองว่าเออเมืองต่างๆ ฝั่งแต่ละฝั่งเนี่ยเขาเป็นยังไงบ้างเนาะ อันนี้ก็จะเป็นฝั่งคาบุกิโจนะคะ เข้าไปอีกนิดนึงก็จะเป็นที่พัก เอ พี เอ ที่แค่ทำรีวิวไว้ มาถึงจุดหมายของเราแล้วนะคะ ร้านแพนเค้กที่เรามาทานเนี่ยก็อยู่ที่ Aoyama ทุกคนก็ชื่อว่า Ginza West นะคะ ตอนนี้ก็เดินมาประมาณ หนึ่งร้อย เมตรอะทุกคน แล้วก็เดี๋ยวจะถึงหน้าร้านเลย ปรากฏว่าวันนี้คิวเยอะมากทุกคนแบบเยอะมากจริง ก็เดี๋ยวเราจะเข้าไปกดคิวก่อนนะคะ ว่าเราเนี่ยจะได้คิวลำดับที่เท่าไหร่นะ ระบบการจองคิวของร้านนี้นะ ก็เข้ามาในร้านแล้วจะมีเครื่องกดคิวแบบนี้เลยทุกคน ก็เราก็จะมากดเป็นแบบ don't call นะคะ เพราะว่าใครยังไม่มีเบอร์ญี่ปุ่นนะ นี่เลยก็กดมาแล้วก็ได้คิวที่ หกสิบสาม ค่ะทุกคน ร้านนี้ก็จะเป็นร้านที่มาโตเกียวทุกรอบก็จะมาร้านนี้ทุกครั้งเลยนะ ตรงนี้เนี่ยก็จะเป็นฝั่งบรรยากาศตรงเคาน์เตอร์หน้าร้านนะคะ ก็เรานั่งรอคิวอยู่แล้วก็สามารถมาเดินดูขนมพวกนี้ได้หรือว่าจะซื้อกลับบ้านก็ได้ เขาก็จะมีขายขนม มีเค้ก มีที่ดังๆเนี่ยเขารู้สึกว่าคนมาซื้อพวกพายนี้กลับไปเยอะนะ แค่ก็เคยกินแล้วแหละ ก็จะเป็นพายเคลือบน้ำตาลก็อร่อยเหมือนกัน
ก็เดี๋ยวเรากดคิวไว้แล้วนะคะ แล้วก็คิวยาวมาก ก็เดี๋ยวรอคิวแล้วก็ระหว่างนี้ไปเดินเล่นใกล้ๆนะคะ ได้คิวต่างกันปะ หกสิบสามหก เขาก็เลือกกันอย่างนี้หมดเหรอมั้ง あ、そうなんだ。
ไม่ไกลไม่ไกลก็เดินมาที่ The National Art Center ได้นะคะทุกคน คือมันก็จะเข้าเวลาในการรอได้สักพักเลยเพราะว่าที่นี่เนี่ยเขาก็จะมีงานอาร์ตของศิลปินมาโชว์นะทุกคน
เจอเทสลาครั้งแรก เทสลาครั้งแรก
แล้วก็สามารถเดินเข้าไปดูนิดๆหน่อยๆได้
เอาล่ะ
คือจริงๆอ่ะข้างในอ่ะมันสวยแล้วก็เป็นอีกไว้หนึ่งเลยนะ ก็จะมีความร่มรื่นแล้วก็บรรยากาศค่อนข้างดีมากๆเลยทุกคน แล้วทุกคนตอนนี้เราก็อยู่ที่ National Art Museum นะ The National Art Center อุ้ยดอกไม้สวยจังเลย เฮ้ยมีวันนี้มีงานนี้ด้วย
อะไร
นี่
อะไร
เขาจะชอบงานนี้
เขาไปฉี่เหรอ
เอา นี่นะคะแล้วก็ชอบมากๆเลย จริงๆเราก็เป็นคนที่ไม่ค่อยได้เดินพวก museum หรือดูแกลเลอรี่เท่าไหร่นะ แต่ว่าเวลาที่เรามาโตเกียวทุกคนเราชอบมาดูงานที่นี่มาก เหลือสองนาทีเราควรเปลี่ยนอะไรไหมใช้ให้หมดก่อนละกัน กลับมาที่ร้านแล้วนะคะสิริเวลารวมทั้งหมดที่รอก็คือสามชั่วโมงค่ะทุกคนคือแบบว่าครั้งนี้ยาวนานกว่าครั้งอื่นมากเลยแต่ในที่สุดเราก็ได้เข้ามาที่ร้านแล้วนะคะ อย่างนี้เหรอ นี่ชานมมาแล้วนะคะผม ของเธอมี มินิ ตุกตุกตุงด้วย แล้วแพนเค้กก็มาเสิร์ฟแล้วนะคะ แพนเค้กที่นี่เนี่ยก็จะ portion ใหญ่มากๆเลยทุกคน ก็จะโปะหน้ามาด้วยเนยเป็นก้อนแบบนี้นะ แล้วก็มีไซรัปมาให้ทานคู่กัน ไอติมนี่ก็สั่ง add-on มาได้นะคะ แล้วก็ในเซตจะมีให้เลือกเครื่องดื่มคนละหนึ่งอย่างด้วยก็จะเป็น refill สำหรับรสชาตินะคะสำหรับตัวแคเองเนี่ยเขาก็รู้สึกว่าเป็นแพนเค้กที่มีความนุ่มละมุนมีความ fluffy นะคะแล้วก็ไม่ได้แบบว่าหวานจนเกินไปทุกคน ก็ถ้าเกิดว่าใครได้มาโตเกียวก็ลองมาลองร้านนี้ได้นะ อยากรู้เหมือนกันว่าเพื่อนๆจะชอบแบบแคหรือเปล่า ทานของหวานอิ่มแล้วนะคะแล้วก็มาเดินเล่นที่โตเกียวสเตชันทุกคนแล้วก็ครั้งที่แล้วเนี่ยไม่ได้มาแถวนี้นะคะ ครั้งนี้ก็เลยรู้สึกว่าเออมีเวลาหน่อยครั้งนี้ชิลๆก็เดี๋ยวมาเดินเล่นถ่ายรูปดูบรรยากาศดูไฟแถวนี้กันนะ
อากาศดีมากทุกคน ตอนนี้ก็ใกล้มืดแล้วนะ ดูบรรยากาศรอบๆกัน
ไปไปนู่นก่อนไหม เดินเนี่ย เดินนี่